สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคการทำ เมนูนะครับเท่ๆนะครับ โดยเราจะทำเป็นเมนูลิงก์ในแต่ละหน้านะครับ วิธีการนะครับถ้าเราเอาเมาส์คลิกตรงไอคอนนี้นะครับพอเราคลิกเสร็จปั๊บ มันก็จะสลับออกมาเป็นซอฟต์แวร์แบบนี้นะฮะถ้าเราคลิกที่ Peopleware ก็จะสลับออกมาแบบนี้นะครับถ้าเป็นข้อมูลหรือ Data นะครับอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสลับนะครับแบบนี้ เป็นการทำเมนูลิงก์เท่ๆนะครับไว้ใช้งานนะครับมีวิธีการนะครับทำแบบนี้ทำยังไงเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับอันดับแรกนะครับผมก็เตรียมนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับ4สไลด์ให้ดูนะฮะใครมีเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ลองไปปรับเอานะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการแทรกไอคอนเข้ามานะครับแทรกรูปภาพนะฮะ อันนี้เตรียมไว้แล้วนะครับ4อันนะครับ ก็แทรกเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเอามาเรียงไว้ด้านซ้ายมือนะครับ ตามลำดับนะฮะ อันนี้อยู่ที่เราจะทำเรื่องอะไรนะครับก็ไปทำข้อมูลมานะครับไปทำหาไอคอนมานะฮะ จากนั้นนะฮะจากนั้นก็จะเลือกไอคอนทั้งหมดแบบนี้นะครับ กรุ๊ปทั้งหมดนะ4อัน ไปที่เมนูจัดแนวนะครับรูปแบบรูปภาพจัดแนว แล้วก็จัดชิดซ้ายก่อนนะครับ จากนั้นคลิกที่จัดแนวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กระจายแนวตั้งเพื่อให้ช่องไฟมันเท่ากันในแนวตั้งนั่นเองนะครับ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ step ต่อไปนะครับเราจะมาทำแถบเมนูเลื่อนขึ้นลงทำยังไงนะครับก็ให้ซูมหน้าจอนะครับก็คือย่อหน้าจอให้มันเล็กลงไปแบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับ ใช้รูปร่างนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าคลิกนะครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมก็จะวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณนี้นะครับ ย้ายไปข้างหลังสุดก่อนก็ได้นะครับย้ายไปไว้ข้างหลังนะฮะ เสร็จแล้วนะครับด้านซ้ายมือนะครับมันจะพอดีกันกับขอบสไลด์นะฮะตรงนี้นะฮะซ้ายมือให้มันพอดีกับขอบสไลด์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะฮะ เติมสีเนี่ยจะเติมสีขาวนะครับ และนะฮะ ซูมเอาอีกนิดนึงนะฮะ ตัวเนี้ยนะครับจะยืด ยาวๆนิดนึงนะครับให้เท่ากับสไลด์อีกสไลด์หนึ่งนะครับเพราะว่าเวลามันขยับตัวนี้จะขยับลงมาขยับลงมานะครับขึ้นไปนะฮะตัวนี้ให้ยาวๆนิดนึงนะครับ แล้วค่อยนะครับคลิกไปที่ไอคอนตัวแรกนะครับซูมเข้ามา Ctrl ใช้ไว้หมุนลูกกลิ้งนะครับเป็นการซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใน step แรกของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำให้มัน แผ่นนี้นะครับมันเป็นแหว่งๆทำยังไงนะครับตอนนี้ผมก็จะนะครับเอามาสักให้มันโผล่มาสักครึ่งหนึ่งเนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วนะครับไปที่รูปร่างนะครับสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับแล้วก็ ทำการวาดสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะหมุนนะฮะ รูปร่างสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้มันตั้งฉากนะครับ แล้วก็เอามาประกบกับตรงนี้นะครับแล้วก็ ยืดออกมานะฮะ ยืดออกไปนะครับ แล้วก็นะฮะตัวนี้ก็ ประมาณนี้เนาะให้มัน ครับ ฟึบ ให้มันคลุมกับรูปร่างวงกลมนะฮะประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็คลิกไปที่สีขาวก่อนนะครับสี่เหลี่ยมสีขาวกดชิปแช่ไว้แล้วมาคลิกที่สามเหลี่ยม ไปที่เมนูผสานรูปร่างครับแล้วก็ลบส่วนครับแบบนี้นะครับ พอลบส่วนเสร็จนะฮะผมจะซูมเข้ามาใกล้จะได้ทำง่ายๆนะครับ เราก็จะเห็นนะครับไอคอนนะฮะอยู่ในรูปร่างสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราคลิกไปที่รูปร่างสีขาวนะครับคลิกขวา แล้วก็แก้ไขจุด แล้วก็เห็นจุดดำ1 2 3 จุดนะครับ จากนั้นให้คลิกไปที่จุดดำตัวนี้นะครับคลิกนะครับเราก็จะเห็นจุดขาว2อันขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดชิปที่แป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับแล้วก็มาคลิกที่จุดขาวนะครับแล้วก็ขยับเส้นแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีความโค้งแหละนะฮะ การกดชิปเนี่ยมันจะทำให้ซ้ายขวาเนี่ยมันสมดุลไงแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะคลิกไปที่นะครับจุดนี้นะฮะเราจะเห็นแขนตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับอันนี้ผมไม่ได้ชิปนะครับตัวนี้ในส่วนนี้ไม่ได้ชิปนะฮะ ขยับแขนให้มีความโค้งประมาณนี้ก่อนนะฮะตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ขยับแขนเข้ามา center แบบนี้ก่อนนะฮะ เข้ามาตรง center แบบนี้ แล้วเราก็มาคลิกที่จุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับกด shift ทีนี้กด shift เหมือนเดิมนะครับ ลองขยายดูนะครับให้มันดูโค้งๆหรือไม่ก็นะครับกดปุ่มนี้นะครับสีดำนี้ครับ กดแช่ไว้นะครับแล้วขยับเข้ามานะครับขยับเข้ามา ให้มันพยายามรับนะโค้งแบบนี้นะฮะ โอเคคร่าวๆนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะถือว่า ใกล้เคียงละใช้ได้แล้วนะครับแบบนี้นะครับก็ซูมเอาออกมานะครับเนี่ย ภาพแรกเราจะได้แบบนี้นะฮะภาพแรกเราจะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับถือว่าตอนนี้นะครับเป็นหน้าแรกฮาร์ดแวร์นะฮะ ผมก็จะทำการนะครับเอาข้อความคำว่าฮาร์ดแวร์ตัวนี้ออกมานะฮะ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับให้เหมือนกันกับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ข้อความก็ไม่ได้ให้ตัวใหญ่มากนะฮะ แบบนี้นะฮะ มาไว้ตรงนี้นะ ตัวนี้ ใช้พื้นที่ ผมขอใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้คือนะครับเมนูแรกของเราคือฮาร์ดแวร์นะครับ พอคลิกเสร็จมันก็จะขึ้นว่าฮาร์ดแวร์ขึ้นมานะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะฮะ แล้วนะฮะสไลด์ต่อไปจะทำยังไงนะครับก็ไม่ยากเลยทีนี้นะครับเราก็ คลิกนะฮะข้อความนะฮะกด Shift แช่ไว้นะครับ คลิกแถบสีขาวนะครับ แล้วก็นะครับคลิกนะทั้งหมดนะเหมือนเดิมนะครับคลิกทั้งหมดเหมือนเดิมแบบนี้นะครับเลือกทั้งหมดเลยนะครับ Ctrl C นะ Ctrl C จากนั้นคลิกนะครับมาที่ สไลด์ถัดไปคือซอฟต์แวร์นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับมาที่ตัวที่ 4 ก็ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นเราค่อยมาแก้ทีละจุดนะฮะ ตอนนี้พอฮาร์ดแวร์เสร็จนะครับต่อไปมันจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะทำการเลื่อนนะครับโดยการคลิกไปที่ตัวหนังสือกด Shift แช่ไว้นะครับ แล้วก็นะครับคลิกไปที่ ตัวนี้นะฮะ คลิกไปที่ แถบสีขาวนะครับ แล้วก็กด Shift แช่ไว้แล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะแบบนี้นะฮะ ให้มันมาอยู่ตรง ตัวนี้พอดีนะครับ แบบนี้นะครับ พอมาอยู่ตำแหน่งนี้พอดีนะครับ ในส่วนของ คำว่าฮาร์ดแวร์ตัวนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นซอฟต์แวร์นะฮะ ซอฟต์แวร์ เปลี่ยนเป็นคำว่าซอฟต์แวร์นะครับ และนะครับตัวนี้นะครับก็จะย้ายตำแหน่งนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ระหว่างแถบสีขาวนี้นะครับจะเลื่อนออกมานะครับแต่ตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาแทนนะครับ อันนี้คือสไลด์ที่2นะครับปรับแค่นี้ก่อนนะครับจากนั้นสไลด์ที่3นะครับมาที่สไลด์ที่3นะครับเราก็ ย้ายนะครับข้อความนี้กับสีขาวนะครับกด Shift แช่ไว้พร้อมกันนะฮะ แล้วก็นะครับลากลงมาเลยนะครับ มาจนถึงรูปนี้นะฮะแล้วก็หยุดนะฮะ พอได้อัตราส่วนแล้วก็หยุดนะครับ แล้วเราก็ย้ายสองตัวนี้นะครับย้าย2ตัวนี้ มาอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่กึ่งกลางแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบุคลากรนะฮะ เปลี่ยนเป็น บุคลากรนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยแก้เรื่องของสีตัวหนังสือนะไปย้ายให้หมดก่อนนะฮะตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย Data นะครับคลิกไปที่ตัวหนังสือก่อนกด Shift แช่ไว้คลิกไปที่สีขาวนะครับ แล้วก็กด Shift แช่ไว้แล้วก็ย้ายแบบนี้นะฮะ กด Shift แช่ไว้ด้วยนะครับตอนที่เราลากลงมานะครับแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วตอนนี้ก็เป็นข้อมูลนะฮะ Data เป็นข้อมูลนะฮะ เป็นข้อมูล แล้วตัวหนังสือทีนี้ปรับสีตัวหนังสือนะครับให้มันเข้ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนี้ครับสีเข้มๆตัวนี้นะครับสไลด์ตัวนี้บุคลากรนะครับตัวหนังสือก็จะเป็นสีนี้นะครับให้มันเข้ากันนะฮะ ตัวนี้นะฮะซอฟต์แวร์นะฮะซอฟต์แวร์ตัวหนังสือก็จะเป็นสีนี้สีซอฟต์แวร์นะฮะ ฮาร์ดแวร์ได้แล้วนะครับก็เป็นสีนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปรับตัวนี้นะฮะ ปรับตัวนี้นะครับทั้ง3อันนี้นะครับก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ละทีนี้นะฮะ อันนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะฮะ ให้นะครับมาอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะตัวนี้มันจะโผล่ออกมานะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ตัวไหนที่นะครับถูกใช้งานจะโผล่ออกมาตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็จะถูกขยับมาแบบนี้นะครับ สไลด์ต่อไปนะครับตัวนี้ก็ขยับออกมา ทำให้ตรงกันนะฮะ เดี๋ยววิธีการทำให้ตรงไม่ยากนะฮะเอาออกมาก่อนนะครับเอาออกมาก่อนนะ ย้ายออกมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการทำให้มันตรงกันก็ไม่ยากนะฮะก็คือนะครับไปที่รูปแบบรูปภาพนะครับไปที่รูปแบบรูปภาพจัดแนวอย่างเงี้ยจัดชิดซ้ายเดี๋ยวมันขยับ เข้ามาซ้ายกันเองนะครับ หรือนะครับถ้าเรานะครับ ดูแล้วว่ามันไม่กึ่งกลางกับตัวนี้นะครับก็คลิกไปที่รูปนี้ก่อนนะครับคลิกไปที่รูปสีขาวนะครับแล้วก็เลือกพวกนี้นะครับ ให้มันอยู่ซ้ายขวากึ่งกลางทำยังไงก็ ไปที่นะครับรูปแบบรูปร่างจัดแนวเห็นไหมครับจัดแนว แล้วก็มันจะมีคำว่าจัดไว้ตรงกลางตรงนี้นะฮะคลิกCtrl Z โทษทีนะ จัดแนวจัดไว้กึ่งกลาง เห็นไหมครับตัวนี้มันจะขยับมาให้กึ่งกลางระหว่างกับตัวนี้เลยนะฮะ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกอันเลยนะครับรับรองนะครับตำแหน่งเป๊ะเลยนะฮะ คลิก คลิกคลิกแล้วก็คลิกสีขาวนะฮะ รูปแบบรูปร่างจัดแนวแล้วก็จัดกึ่งกลางมันจะขยับมากึ่งกลางเองนะครับ คลิกสีขาวเลือกเลือกเลือกนะฮะ จัดแนวจัดไว้กึ่งกลางมันจะขยับเองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับคลิกแถบสีขาวคลิกคลิกคลิกนะฮะ จัดแนวจัดกึ่งกลางโอเคนะครับได้แล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็มาใช้การเปลี่ยนสไลด์นะครับทีนี้นะฮะ มาที่การเปลี่ยนสไลด์ครับมาที่การเปลี่ยนสไลด์นะฮะและให้เลือกสไลด์แบบ morph นะครับตอนแรกมันอาจจะขึ้นคำว่าไม่มีนะฮะให้เรามาเลือก morph แบบนี้นะครับ morph นะฮะตัวนี้นะฮะ ให้เป็น morph เหมือนอันเลยนะครับพอเลือกตัวนี้ก็ ใช้นำไปใช้กับทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ นำไปใช้กับทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็น morph ทุกอันเลยนะฮะ ทีนี้นะครับเราก็จะมาสร้างลิงก์ยังไงนะครับวิธีการสร้างลิงก์นะครับมาที่สไลด์ที่ 1 ก่อนนะครับคลิกไปที่ปุ่มนี้นะครับไปที่เมนูแทรกนะฮะ แล้วก็ลิงก์นะครับ แล้วก็แทรกลิงก์ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะฮะเราบอกว่าถ้าคลิกปุ่มนี้เมื่อไหร่นะครับมันจะต้องมาที่สไลด์2นะแล้วก็คลิกที่สไลด์2แบบนี้ตกลงนะครับ ถ้าคลิกที่ปุ่มนี้เมื่อไหร่นะครับมันจะต้องไปที่สไลด์3นะครับเราก็ไปที่นะครับการลิงก์แทรกสไลด์3อย่างเงี้ยนะครับตกลงนะอันนี้ก็ไปสไลด์4นะครับ ไปที่ แทรกนะครับลิงก์ สไลด์4อันนี้คือเรียบร้อยแล้วสำหรับสไลด์ที่1นะครับ จากนั้นมาสไลด์ที่2นะครับตรงนี้คลิกครับ แล้วก็แทรกลิงก์ไปสไลด์ที่1นะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ ตัวนี้ก็แทรกลิงก์ไปสไลด์ที่3นะฮะ ตัวนี้ก็แทรกลิงก์ไปสไลด์ที่4แบบนี้ โอเคนะครับไปทำสไลด์ที่3ครับตัวนี้ก็ให้ไปที่1เหมือนเดิมนะฮะลิงก์แทรกลิงก์1นะครับดับเบิลคลิกเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ลิงก์ไปสไลด์ที่2นะครับ ดับเบิลคลิก ตัวนี้ก็เป็นสไลด์ที่4นะครับลิงก์แทรกลิงก์นะครับสไลด์ที่4โอเคแล้วก็สไลด์สุดท้ายครับไล่เหมือนเดิมครับ1นะฮะ แทรกลิงก์นะครับสไลด์ที่1นะฮะ นี่ก็แทรกลิงก์สไลด์ที่2ครับ นี่ก็แทรกลิงก์สไลด์ที่3ครับ โอเคนะครับครบแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะมาทดสอบผลงานของเราดูนะครับโดยเริ่มจากการนะครับตั้งค่านะครับนำเสนอสไลด์ดูนะครับ นำเสนอสไลด์นะครับจากนั้นเอาเมาส์มาชี้ที่รูปนี้นะครับสังเกตว่านะครับจะเป็นรูปมือนะครับพอเราคลิก เรียบร้อยไหมครับสลับมาตรงนี้แล้วนะฮะ แล้วก็จะขึ้นคำว่าซอฟต์แวร์นะครับ จากนั้นคลิกครับ บุคลากรนะฮะ จากนั้นคลิกครับ ข้อมูลอย่างนี้นะครับก็สลับเป็นแบบนี้นะฮะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้รู้สึกว่านะครับ ดีไซน์ออกมายัง มันไม่ค่อยตรงเนาะ แล้วก็อาจจะปรับใหม่ก็ได้นะครับตัวนี้มันควรจะมาตรงกันกับข้อมูลตัวนี้นะฮะ มันถึงจะสวยนะครับมันถึงจะสวย มันควรจะเป็นแบบนี้มากกว่านะ เพราะฉะนั้นนะฮะตัวนี้ก็ควรจะลด นะฮะ ขนาดของตัวหนังสือลง ลดขนาดของตัวหนังสือลง อย่างนี้เนาะ มาฮาร์ดแวร์แบบนี้นะครับ Ctrl C นะฮะ หรือไม่ก็ เอาดื้อๆอย่างนี้เลยก็ได้เนาะ ไม่ต้อง Copy มาก็ได้ มาย่อนะ เพราะตอนนี้เราเหลือพื้นที่ไว้น้อยตั้งแต่แรกนะฮะเวลาออกแบบจริงๆก็ ลองดูนะครับว่าตัวไหนที่ ใช้แล้วมันพอดีนะฮะก็ไปปรับดูนะฮะ บุคลากรนะฮะ มันควรจะตรงเนาะเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนเกินไปไม่สวยนะฮะ มันควรจะอยู่แบบนี้เนาะ ข้อมูล นะครับข้อมูล ขนาดตัวหนังสือก็น่าจะให้มันใกล้เคียงกันอ้าวขอรันทดสอบใหม่นะแบบนี้นะครับฮาร์ดแวร์นะฮะ พอคลิกที่นี้นะซอฟต์แวร์ไหมสวยตรงนะฮะ ปึ๊บบุคลากรสวยละนะฮะปึ๊บ ข้อมูลนะฮะตัวไหนก่อนก็ได้นะครับจากข้อมูลมาที่ Data ก็ได้นะฮะเลือกดูตรงไหนก่อนก็ได้ไหมครับ มันก็จะดู เท่ๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็นะฮะเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการสร้างงานนะครับของเราให้น่าสนใจด้วย PowerPoint นะครับยังไงก็ไปลองประยุกต์ดัดแปลงกันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ